นายวีระนันท์ เพ็งจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานในการมอบป้าย SHA ให้แก่ผู้ประกอบการโรงแรมบริษัททัวร์และร้านอาหารของจังหวัดสตูลที่ผ่านเกณฑ์ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลกำหนดจัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์และแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการที่ผ่านมาตรฐาน SHA หรือโครงการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย มาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับกระทรวงสาธารณสุขและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง โดยนำมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุข ผนวกกับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพของสถานประกอบการเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ด้านนายภานุวรมิตรผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานสตูลกล่าวว่าทางททท.สำนักงานสตูลกำหนดจัดพิธีมอบตราสัญลักษณ์และแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการที่ผ่านมาตรฐาน SHA เบื้องต้นมีผู้ประกอบการและสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูลผ่านมาตรฐานดังกล่าวจำนวน 9 ราย ได้แก่ชารีน่าฮิลบีชรีสอร์ท ถ้ำเลสเตโกดอน บันดายารีสอร์ท จารีเทเวล โรงแรมสินเกียรติธานี ตันหยงบุรีซีฟู้ดแอนด์โฮมสเตย์ โรงแรมรอยัลฮิลล์สตูล สตูล VIP ทราเวล